การพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นในหลายๆ จังหวัดนะครับก็ทำให้หน่วยงานต่างๆต้องเพิ่มมาตรการป้องกันเพื่อหวังควบคุมการแพร่ระบาดให้ได้โดยเร็วครับ โรงพยาบาลเพชรบูรณ์และโรงพยาบาลบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์เพิ่มมาตรการคัดกรองผู้ใช้บริการและงดเยี่ยมผู้ป่วยในทุกกรณีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับหลังจากพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 1 คน และมี กลุ่มเสี่ยงอีกกว่า 10 คนนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์มีคำสั่งปิดสถานบันเทิงผับบาร์อาบอบนวดคาราโอเกะตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 15 เมษายนนะครับรวมทั้งให้ผู้ที่เดินทางมาจาก 5 จังหวัดเสี่ยงก็คือกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมและสมุทรปราการต้องกักตัว 14 วันครับรวมทั้งขอความร่วมมือโรงแรมที่พักรีสอร์ทงดให้บริการผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยงทั้ง 5 จังหวัดด้วย เช่นเดียวกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพิจิตรก็ออกมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในช่วงสงกรานต์โดยหากมาจากพื้นที่สีส้ม 9 จังหวัดก็คือกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการปทุมธานีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามจังหวัดตากและจังหวัดราชบุรีให้รายงานตัวกับกำนันผู้ใหญ่บ้านและอสม.เพื่อคัดกรองนะครับหากไม่มีความเสี่ยงก็ขอให้กักตัวอยู่ที่บ้านตามระยะเวลาที่อยู่จริงพร้อมทั้งติดตั้งแอปพลิเคชันไทยชนะและหมอชนะรวมทั้งลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์มรักพิจิตรปกป้องพิจิตรครับ ทางด้านนายชัยพฤกษ์เชียนรธานายอำเภอแม่สอดจังหวัดตากมีหนังสือด่วนถึงกำนันและผู้ใหญ่บ้านให้ตั้งด่านตรวจคัดกรองนะครับหากพบผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัด 5 จังหวัดก็คือกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมและจังหวัดสมุทรปราการให้รายงานต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขพร้อมกับกักตัวเป็นเวลา 14 วันและเร่งประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนอายุ 18-59 ปีแจ้งความประสงค์รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 หลังพบว่ามีผู้ขอรับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ไม่ถึงเป้าหมายที่กำหนดไว้ ขณะที่เจ้าของร้านอาหารที่จังหวัดพิษณุโลกต้องปิดร้าน 9 วันครับหลังจากพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 มาใช้บริการก็เรียกร้องขอรับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 สมาชิกครอบครัวที่อยู่ร้านทั้ง 5 คนหลังจากได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขว่าให้ตรวจเฉพาะพนักงานเสิร์ฟ 2 คนครับ
อันนี้ก็เพิ่งแจ้งหน้าเพจไปว่าเราได้ไปทำการติดต่อโรงพยาบาลขอตรวจแล้วนะคะ แต่ทางโรงพยาบาลเขาไม่ตรวจให้ เขาบอกว่าเราไม่ได้อยู่ในสุ่มเสี่ยงสัมผัสกับลูกค้า ค่ะแต่พนักงาน2คนนี่เจ้าหน้าที่นัดแล้วนะคะนัดตรวจวันจันทร์ค่ะ เจ้าหน้าที่เขาจะพาไปตรวจเองค่ะ
แนวทางปฏิบัติที่จะเริ่มปฏิบัติตั้งแต่พรุ่งนี้
ส่วนที่จังหวัดน่านหลังจากพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 1 คนเป็นชายอายุ 41 ปีเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครและเชียงใหม่นะครับก็มีการยกระดับการควบคุมโดยให้ผู้ที่เดินทางมาจาก 5 จังหวัดก็คือกทมปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการนครปฐมต้องกักตัว 14 วันส่วนผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่อื่นๆให้เฝ้าสังเกตอาการตัวเอง 14 วันครับ